ติดไม้งั้นจะอยู่เลยโอ้ยตัวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่โอ้ย ตัวใหญ่เฉยเลย ขนาดติดไม้นะเนี่ย ไม้นะเนี่ยยังได้บอกแล้ว ตะเพียนเอ๊ะปลานี่ก็ได้นี่ นี่ ปลากระดี นู่นโอ้ตัวใหญ่ด้วยนู่นนะ ตีน ได้นอน นอนแน่ แน่นอน ไม่แน่นอนก็ได้ลงมานอน <laughs> นี่ผลงานเขาครับนี่ เราแค่นี้พอเพราะคนเยอะเหลือเกิน สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับ นิยม ชมทุ่ง เราก็จะหา ปลาเหมือนเดิมครับในคลองนี่แหละวันนี้กับทีมงาน ทีมงานชุดเดิม เดี๋ยวไปหาเป้าหมายเอาตรงไหนก่อนดี
ข้างบนข้างบน
ไปข้างบนก่อนว่างั้นครับ
แต่น้ำไม่ดีนะ มีโอกาส
เดี๋ยวหาตรงปลาขึ้นตรงไหนเราก็จะเบี่ยงตรงนั้น นี่ตามคลองนี่ครับนี่พอฝนตกหนัก มีปลาน็อกเพราะว่าอย่างนั้นทีมงานโทรบอก เดี๋ยววิ่งหา เดี๋ยวไปกันต่อพี่น้องครับ โอ้ยปลาขึ้น อุ้ยยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้ว ได้เปล่า ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนจะทำสะพานข้าม แต่ไม่สำเร็จ กี่ตัวแล้ว นี่โอ้โห ปลาช่อนก็ได้ตัวเบลอเลย ปลานิล
สายปลาเริ่มแล้วก็ล่องแล้ว
เหรอ ทีมงานยิงครับนี่ สายยิง เราสายแห <laughs> ดูตัวนี้สิ
หมดแล้วเราคอนเทนต์
อ๋อ
โตไม่โต
คนนู้นได้เยอะกว่าปลาช่อนกับเต็มแล้วคนนู้นนะ
ไม่ชอบเลย
ช่อนด้วยปลานิล
อยู่ทั้งคืนเขาบอกอยู่ทั้งคืนข้างบนไม่มีเลย
เหรอ โอ้เจอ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 
ผมโทรศัพท์นี่มีตรงไหนมีปลาลอย หลุดไปแล้ว
โอ้นั่นนอนนอน นู่นหลุดโอ้ นู่นฝั่งนู้นหมุนขึ้นอีกแล้วนู่นคนนี้
โอ้ยนี่เก็บแล้ว
ยิงได้เก็บปลาไปแล้วนี่ นู่น
เทศกาลยิงปลา
เจอการยิงปลากล้วยก็มี โอ้ในสวนกล้วยนี่นะนี่ นี่ หัวปีก็มี สงสัยบ้านโน้นเขามาปลูกไว้นั่น ป่ากล้วย เนี่ยเอาปืนหรือเอาแหเรานี่ เอา
ตรงนั้นน่ะ ต้องจริงนี่แหละ <laughs> เขาจะเอาคอนเทนต์อะ
เอาขึ้นต้นไม้โอ้ขึ้นสูงแต่ละ <coughs> เอา ปีน ได้นอน นอนแน่ <coughs> แน่นอน ไม่แน่นอนก็ได้ลงมานอน เอาโอ้ ต้นดอกแคก็หักซะ เอา โอ้ยจะส่งถึงอะนี่ โอ้ยิงแล้ว เดี๋ยว ส่งขึ้นไปแล้ว โอ้ขึ้นไปสูงมากเลยเซียนวุ้น เอาเข้าลำแล้ว อึบอึบ อ๋อยังซุ่มต่อไป อืม เสียงใครยิงอีกฝั่งนู้น บนต้นไม้นู่น โอ้บรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับพี่น้องครับนี่ เช้า นี่ รอเซียนวุ้นก่อน ยังซุ่มอยู่ยังไม่ได้ยิงกับเขาเลย ฝั่งกันนู้นเขายิงเอาตุ้มต่ำตุ้มต่ำ ไปเราก็ยังดูต่อไป รอทีมงานบนต้นไม้นู่น
ไม่มี
มันก็ขึ้นอยู่นะนู่นนะ
รอยไม่มีรอย
มันต้องลอยเหรอ
รอยรอย
โอ้ต้นกล้วยหักหัวปีก็มีนี่ ยังรอครับยังไม่ได้สัก ตัวเลยเห็นแต่เขายิงแต่เรายัง ทีมงานเรายังไม่ เขาบอกว่าปลาขึ้นตรงไหนเนี่ยพวกยิงโอ้ฝั่งนู้นคนก็เยอะ เขาเบี่ยงแหอยู่นู่นนู่นน่ะนู่น เออ แดดเริ่มจะออกแล้ว ตรงไหน
พี่โยมมันโล่งไหม
เดินไปนู่นก็ได้ไปนู่นมัน
โล่งเหรอ
ลงอยู่
เดี๋ยวผมยิบยิบผมยกปลาปลา
ไปลองสักที อึ๊บ ปืนแล้วก็แล้ว ต้นกล้วยเขาหักนี่หัวปีนี่ไหม เออน่ะเห็นไหมเนี่ยโอ้
ปลา อย่างนี้ก็
โอ้
น้ำหาย
ตัวกำลังกิน เอาเร็วๆปลาจะไปหมดก่อนนี่
โอ้ข้างบน
มันเชือกอยู่นะ
ปลาเยอะนี่หว่าฝั่งนู้นน่ะ
อืมแต่เขาข้ามไปยังไงไม่รู้สิ อ๋อแต่งตัวแต่งตัวนาน อ่ะพร้อม
ข้างฝั่งนี้ได้
เอา เนี่ยไปไหนอีกแล้ว มุดรอบตัวนู้นไปแล้วไป เออ
โอ้ย
เร็วๆตัว
หางยาก
เตะลง งม นู่นฝั่งนู้นเขาก็เวียงโอ้ย
โอ้หางยากไม่ได้เลย
อืม ลอยบนหญ้าอย่างนั้นมันจะทันมันหรือยังไง โอ้ดูทีมงาน พลซุ่มยิงเต็มสะพานเลยครับนู่น เราจะไปเวียงแหตรงไหน มันจะเลย วิถีปืนเขา คนหาปลาเพียบเลย เอาไหม โอ้ยกยอแล้วนู่นนู่นนู่น มีไม่มี อู้ปลาโดดตุ่มๆ นู่นเขายกยอยฝั่งโน้น เลย เราก็หาปลานกก็หาปลา แต่เรายัง เพิ่งได้เหวี่ยงทีเดียวแต่ก็ยังไม่ได้ผล มีไหม มันน่ะขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรนะ
ปลานี่คือปลาปลาซิวเลย
โอ้บ้านนี้แน่นอนมันยื่นออกมาในคลอง ระเบียง เขาเพิ่งเอาลงเมื่อกี้นี่ เอาลง ก็ยกไปแล้วเมื่อกี้นี่ ได้ปลานิ่นมั้งเห็นกี่ตัวแล้ว
ปลาเล็กนี่
เอาไงต่อเรานี่
ลอยปลาเล็กนี่ลอย
ไปตรงไหนก็เจอแต่เขา ถือปืน
ปลาเล็ก
แหเราไม่มีที่ลงเลย
อุ้ยปลามันวูบหนีนี่วะเนี่ย
อืมนู่น ขึ้นริมบ้านเขาเลย แสนวุ้น ปีนจะปีนราวสะพานแล้ว เอาเธอวานมันถึง นกก็ร้องดีจัง ผลส้มยิงก็โอ้โห มาแล้วนี่ หนึ่งผล เอา เต่าตายเลยใครทำมันโอ้โหนุ่น เต่าลอยมาครับเนี่ยตายเป็นซาก โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย หรือหมดอายุไข จะไปขึ้นฝั่งที่ไหนนั่นนะ
ทำไมตรงนี้ไปหวานตรงนู้น
ป่านเอาเต่าเลยไหม มาทักทายกันอยู่นี้ชาวต่างชาติโอ้ บอกตาเอกลงเอา เอาเบี่ยงเอาเต่านี่แหละฟ้าบ โอ้โหเต่าเลยไปหน่อยนึง เริ่มเลยครับติดไม้ติดตอไปลงตรงนู้น
ลึกด้วยเนี่ย
โอ้ยถึงว่าปลามันขึ้นเยอะมันมีไม้ดึงไม่ขึ้นเลยนี่ปื๊ด ติดนู่นสุดเลยลึกด้วย โอ้ยตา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 ย
ไปยาวเนี่ยไม่ได้เปียกผมไปยาวเนี่ย
ติดอีกแล้ว
ไปปุ๊บเลย
เสียนบุญได้ลงน้ำเหมือนเดิม
ปลาอยู่นี่นี่มาเนี่ย
โอ้อยู่ไหนก็เหมือนเดิมมันติดไม้แล้วอ่ะ
ปลาอยู่นี่โยมเลย
อืมอืมโอ้มันดึงตึกตึกเลย
หลุดใช่ไหม
ดึงเลยดิ
ไอโลป่ะ
โอ้ ปลาก็ติดเหมือนกัน แหก็ติด ได้ลงน้ำตามฟอร์ม
ปลาดิ้นเหรอ
เออเมื่อกี้ดิ้นตึกตึกตึกเลย ลึกว่ะ ก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
กลางมันลึก
เมื่อกี้ดึงตึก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 เลยนั่นนั่นดึงอยู่นะ
ผมไม่ได้
เดี๋ยว ดำไปแล้ว ดำหายดำหาย หายนะนี่ <laughs> ยังได้บอกแล้ว ตะเพียนนี่ปลานี่ก็ได้นี่ นี่ ปลากระดี นู่นโอ้ตัวใหญ่ด้วยนู่นนะ โอ้ย ขนาดติดไม้ ติดไม้ได้ปลากระดีตัวใหญ่นู่นนะ
ตัวโตนู่นนะ โอ้โหตัวโตนู่นอีก
เออ เวียงอีกเราเวียงอีก
เวียงตัวที่ ขยงใหญ่ไม่ใช่ขยงเล็กนะ จับสิ
กล้าจับ หักแข้งก่อน
นี่ไซส์สวย
ขยับนี่ก็ได้ตัวเอง
นี่
หน้าบ้านเขา
ตะเพียนไม่ใช่ไซส์เล็กนะ ติดต่อติดหินบานเลย
ขยงใหญ่ที่ตัวนี้
แต่ก็แยงเลยสวย
ตัวเบลอเลย
แต่เขาไม่เอาไม้ออกหรือเปล่า ปลาไม่รอดแหเลยปลาไซส์สวย
มาติดไม้นะ
ที่นู่นมันก้ำกึ่งกึ่งไง ยาวแล้วผมได้เปรียบแล้ว ดูปลาตะเพียนเลย ยิงปลาเจอหนูเลย หลุด
มันลื่น ไม่ออกหมดเลย
นั่นตัวเลย ปลาใจเย็นๆดิ
อ้าวทีแรกเราก็ได้พอสมควร
เอาสูงไม่เอาชอบ
เอ้ยบาทต่อไปเริ่มจะหมานแล้วเอาต่อเลยเอาฝั่งไปเอาฝั่งนู้น
ดูดูปลาแบบตัวป่ะ
<coughs> ปลาขยงตัวใหญ่ ไปฝั่งนู้นต่อ ตัวมีตัว สองสามทีก็พอ ถ้าได้ทีละห้าหกตัว นู่นนะขึ้นยุบยับยุบยับอยู่นะ
สั่งบ้าน
ปลาอะไร เนี่ยไปยืนตรงนู้นไม่ได้เหรอ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละ ขึ้นเหมือนกันตรงที่เต่าลอยไปเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ไปไหนแล้ว ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้น สิบเมตรยี่สิบเมตร มาเสียนวนลงไปตกอีกแล้ว
โอ้ บ่อเป็นบ่อเลยเป็นคลอง
นู่นน่ะขึ้นนู่นน่ะตอนหน้านู่น อ่าหนึ่ง สอง สามติดไม้แล้วปลดแล้วแล้วปลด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  ปลดปลดปลดนะ <laughs> ได้ลงสุดท้ายได้ลงโอ้ เอาอีกแล้วหินอีกแล้วโอ้
คืออะไรเหมือนหินผ่านเลย้
โอ ย
แล้วก็ยี่เลย
<laughs> มีตัวไหมนะ
ไม่มี
โอ้ มีแต่หินเหรอ
หินปานเลย
เอาอย่างเมื่อกี้เนี่ยดึงแหตุบตับตุบตับเลย
โอ้โห ตาย โอ้
โอ้ย มีป่ะ มีอยู่มีอยู่เอ้า
โหห้าตัวนะ
โอ้ยไม้โอ้ย
ห้าตัวห้าตัว
ขนาดติดไม้นะปลามันมีแต่มันไม้มันเยอะสิ
โอ้โห ดึง
หลุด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 
ห้าตัวนะ
นู่นนู่นนู่น มันอยู่ตรงนั้นนะ ปลา
ปลาอะไรกัน
นี่
ไม่ใช่
หลุดอยู่ตัวนึงเมื่อกี้เห็นอยู่
โอม
ปลานี่แหละไม่ใช่ตัวนี้ดูข้างล่างไปโอ้ลงไปแล้วมั้งกัน
ข้างล่างกันน้ำ
โอ้ อ้าวนี่ ทีที่สองก็พอได้เหมือนเดิมครับเพียนหางแดง
เฮ้ยหลายตัวนี่ว่ะ
ขนาดติดไม้นะนี่โอ้
เฮ้ยได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวจะไป
ลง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 
เอาไม่ได้ดิ
ไหนละถุงอ่ะโอ้ยอยู่นู่น อ้าวนี่ครับนี่เรา แอบอิบแอบอิบแอบ ปลาเล็กปลาน้อยนี่ โอ้พอได้พอได้เต็มเลยเนาะ ทันหรือเปล่า เร็วๆนู่นน่ะ
ตายเลย
เอาไป มันตัวเล็กไป กี่ตัว ลอยตายก็มีนะเขาเบี่ยงเพิ่งเบี่ยงโอ้ตัวใหญ่อยู่แต่ว่า
โอ้หลายตัวนี่ว่ะ
มา ได้ปลดบนรถ
ปลดรถเลยไม้
โอ้ซักเกอร์ยังติดมาอีก บนต้นเลยนั่นบนต้นลุงลำเพลิน ปลดปลดปลด ปลาขึ้นหัวเยอะมากเลยตัวเล็ก โอ้นู่นหัวปลาอะไรปลาเล็กๆ โอ้ เมื่อวานเขาบอกว่าเยอะมากกว่านี้อีกเยอะ โอ้แต่มันตัวเล็ก มีตัวเล็กก็ต้องมีตัวใหญ่คุมฝูง เอาเลยนู่นเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปโอ้ยติดหญ้าติดหญ้า ไป โน่นน่ะปลาเล็กปลาหรือปลาซิวปลาสร้อย เฮ้ยมีแต่ไม้ ได้ไม่กี่ตัวไม้
ติดไม้ติดไม้ติดปลา
เอ้ย
โอ้ กุ้ง กุ้งติด โอ้ติดกล้าม
เอาเอา โอ้ยไม้นู่นน่ะ ขนาดติดไม้นั่นเลย
ติดไม้ติดปลาเยอะจริง
โอ้ย ถ้ามาติดไม้แล้ว ได้การละ โอ้ไปบานเอาไม้ทำไมเนี่ย <laughs> สามตัวสี่ตัวยังดีฮะอุ้ยขึ้นหมดเลยนู่นน่ะ ตกใจเสียงรถเบิ้ล เอา ลงไปมันก็หนีหมด อ๋อเบี่ยงแล้ว รอตั้งนาน ติดหินเหมือนเดิม เจอแต่หินกับไม้ ปลาก็ออกหมด ฝั่งนู้นมีควายด้วยนนโอ้ใครเอาควายมาเลี้ยงนนยืนอยู่นู่น ควายป่าหรือเปล่า ยืนนิ่งเลยไม่ทำอะไรเลย ไม่กินหญ้าเลยเฮ้ยเออเออ หรือเวลาพักหรืออะไรไม่กินหญ้า เต็มเหียเหมือนเดิม โอ้ ติดแต่ไม้ก็จบไปชีวิตไปไปต่อโอ้โหไปเลยโอ้โหไปหมดเลย แค่เดินไปแค่นั้นแหละลอยหัวเต็มเลย เอาเลย เอาอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ลอยหัว เออโอ้ นู่น อะไร ลอยหัวเต็มอยู่เมื่อกี้เนี่ย ทันมันหรือเปล่า แต่ไม่บานอย่างนั้นแหละ <laughs> ฟองฟอดโอ้ย ติดอยู่กี่ตัว ได้อยู่สี่ตัว กำลังดี ขนาดติดไม้นั่นเนี่ย เออ ขางดำขางขาวเราก็เอา ฟาบ
ตัว
กำลังดีเลยเนี่ย รถเอาไปกินซะตูด <laughs> โอ้ย
สวยสวย
ตัวกำลังสวยถ้าทันมันนะแอบให้มันขึ้นมาเลยแล้วก็เบี่ยง ตัวกำลังดี ซอยก็แคบ เมื่อวานเขาบอกมันขึ้นเยอะกว่านี้อีก วันนี้ก็เยอะแต่มันคนเดินใกล้มันก็หลบ นู่นเริ่มขึ้นอีกแล้วนู่น ลอยหัวเต็ม นู่นหูนฝั่งนู้นเลยหูนู่นว่ะ เต็มเลยฝั่งนู้น มันหลบใต้ต้นไม้
แต่ช่องมันแบบว่านะคลิปคลิปผมมีปลาใหญ่อยู่ข้างล่าง โอ้ ไม้
ว้าบ อืม เหวี่ยงต่อหน้าต่อตาติดอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ ตามฟอร์ม ลงลงอีกแล้ว โอ้ไปกวนเขาตกปลาฝั่งโน้น เราก็เหวี่ยงแห <laughs> ติดต่ออีกแล้ว โอ้นู่นฝั่งโน้นก็นั่งตกปลาเต็มเลย พวกหว่านแหมากวนอีกแล้ว ติดไม้ถึงว่าปลามันขึ้นเยอะ มีไม่มี ติดไม้งั้นจะอยู่เลยโอ้ยตัวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่โอ้ย ตัวใหญ่เฉยเลย ขนาดติดไม้นะเนี่ย เอาเร็ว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  ไป ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ขนาดติดไม้โอ้โห
ขับได้ ไป ขับได้ ปลาใหญ่อยู่ข้างล่าง ไปเดี๋ยวเขาด่า
ก็ตกปลาอยู่ฝั่งโน้นอยู่
ไปเดี๋ยวเขาด่า
ไป
กล้องเลย
อืมนี่
นี่ครับปลา
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ไซโล
ไปพอแล้วเรา
ไซโลไปพอแล้ว เชือกเลย หวานไปยันด้านแก้วนะนี่
ไปทีนี้พอแล้วปิดท้าย
เขาด่าเลย
เขานั่งตกปลากันเยอะมากวนเขาเขาจะว่าเอา
ลงไป
ไปแล้วก็กลับ ไปแล้วครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละแบบนี้ นิยมชมทุ่งยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องนิยมชมทุ่งนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับไปแล้วครับ <laughs> นี่ผลงานเขาครับนี่ เราแค่นี้พอเพราะคนเยอะเหลือเกิน
แล้วปนินยังไม่ได้